สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกี่ทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sakura Game ค่ะ วันนี้พี่บุ้งกี่เข้าไปที่แอป สองสามสาม แล้วก็ไปเจอชุดอัปเดตใหม่น่ารักมากๆเลย คิดถึงน้องๆเลยอ่ะ ก็เลยทำคลิปมาฝาก เป็นคลิปของชุดทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะ โทนสีแดงขาว สวยมากๆตามตัวอย่างเลย น้องๆคนไหนที่ดาวน์โหลดได้แล้วก็อย่าลืมเข้าไปอัปเดตเอาชุดใหม่ด้วยนะคะ และส่วนน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ทำการโหลดคลิปซากุระจริงก็ที่คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะ พี่บุ้งกี่ปักหมุดไว้ให้แล้ว แล้วก็วิธีดาวน์โหลดใหม่ล่าสุดนี้ง่ายมากๆเลย พี่บุ้งกี่เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนต้องทำได้แน่ๆเลยค่ะ แล้วพี่บุ้งกี่ลืมบอกเวลาเล่นซากุระจีนเราต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะเราเล่นผ่านแอป ก็คือเราต้องมีเน็ตในการเข้าแอป สองสองสาม พอเข้าแอป สองสองสาม เสร็จ เราเข้าไปที่เกมซากุระใช่ไหม จากนั้นเราก็ต้องเอเขาเรียกว่าอะไรดูโฆษณา เพราะว่ามันเป็นชุดพิเศษ มันเป็นชุดที่เขาทำขึ้นมาเอง แอป สองสามสาม น่ะทำชุดขึ้นมาเอง เราก็ต้องไปดูโฆษณาตามที่เขาระบุไว้ อย่างเช่น สามทับสาม เราก็ต้องดูโฆษณา สาม รอบนั่นเองค่ะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ เอ๊ะ ลืมบอกไปนิดนึง iPad iPhone โหลดไม่ได้นะคะ ได้เฉพาะ Android จ้า แล้วก็แอป สองสามสาม ซากุระจีนเนี่ย ไม่ได้มีดีแค่ชุดเท่านั้นนะคะทุกคน แอปนี้ยังทำท่าทางด้วยนะ ทั้งท่าเต้น ท่าแอคชั่นต่างๆ ก็คือไม่มีใน ไม่มีในเวอร์ชั่นปกติอะ คือมีเฉพาะ สองสามสาม เท่านั้น อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะคะ อัปเดตรอบนี้มีแค่ชุดผู้ชายและก็ชุดผู้หญิง ทรงผมผู้ชาย ทรงผมผู้หญิงมาอย่างละหนึ่งเท่านั้นนะคะ ตามที่ขึ้นในคลิปเลย แล้วก็คลิปที่แล้วพี่บุ้งกีแอบน้อยใจน้องๆเนาะ ไม่รู้น้องๆ เอฟ ซี หายไปไหนหมด ก็ได้คอมเมนต์กำลังใจน่ารักน่ารักมาจาก เอฟ ซี ตัวน้อยๆ อาทิเช่นนี้เลยค่ะ น้องนิ่มนั่นเองค่ะ ไม่รู้ว่าดูช่องพี่บุ้งกีมาตั้งแต่กี่ขวบนะคะ ตอน ตอนนี้น้องนิ่มอายุ สิบแปด ปีแล้วนะทุกคน น่ารักมากๆเลยสำหรับแฟนคลับพี่บุ้งกีคนนี้ แล้วก็จะมีน้องนี่เลยค่ะ น้องอุ่นใจ เออ น้องอุ่นใจคนนี้ก็อยู่กับพี่บุ้งกีมาตั้งนานแล้ว น่ารักเหมือนกัน แล้วก็สำหรับน้องคนนี้น่าจะเป็นผู้ชายเนาะ ไม่ได้บอกชื่อพี่บุ้งกีไว้ ไม่รู้ว่าเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่ แต่ยังไงก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพี่บุ้งกีไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักน่ารักจากทางช่อง แล้วก็ก่อนจากกันน้องๆคนไหนมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วพี่บุ้งกีก็ขอฝากนิดนึง พี่บุ้งกีทำอีกสองช่องค่ะ ช่องแรกก็จะเป็นซากุระสตอรี่มีเรื่องซากุระแบบเศร้าๆ น้องๆคนไหนชอบดูแบบเป็น story ก็ไปติดตามช่องซากุระสตอรี่ได้นะคะ แล้วก็อีกช่องนึงค่ะ เป็นช่องหลอนๆ น้องๆคนไหนที่ชอบฟังแบบพวกเรื่องราวหลอนๆ เรื่องลี้ลับอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปติดตามได้นะคะ ทั้งสองช่องเลยฝากด้วยนะคะ ก่อนจากกันค่ะ น้องๆคนไหนที่เดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย